โมเมนต์การขอแต่งงาน
อันนี้เป็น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 ซีนที่ตลกมากตอนอยู่บนเวทีครับเพราะว่า
เพราะว่าพี่ได้ยินตุลถามว่าเธอบอกแม่หรือยัง
ใช่ บอกแม่ยัง แล้วคือในใจผมอะมึงถามตอนนี้
แต่เวลาไปเที่ยวพี่นี้อยากรู้ว่าใครเอากระเป๋าไปเยอะที่สุด
เยอะที่สุดอะไร
คืออย่างงี้ คืออย่างงี้
ใครช็อปเก่งที่สุด
คนละเรื่องเลย
อุ้ย
เออเอ้ย
โอ้อย่ามาชี้อย่ามาชี้
แล้วมิวจะไปเยอะเรื่องอะไร
ของผมจะชอบซื้อ
ของ
souvenir เยอะ
อะไรที่หนูรู้สึกว่าเป็นภาระสุดเลยแบบทริปเนี้ยอันเนี้ยหนักสุดหว่าอย่างเงี้ย
กองหนังสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับกองหนังสัตว์จากแคนาดา
อ๋อใช่เป็นกองหนังสัตว์ของแคนาดา
แล้วแบบกองอันเท่านี้พี่
บ้าบ้า
ดูหน้า
จะบ้าเป็นแฟนที่พี่จะถามมึงพวงกุญแจพอไหม
ดูหน้าพี่จานนี่
ถ้าต้องเขียนจดหมายความในใจสั้นๆให้อีกฝ่ายตอนนี้เลยนะ จะเขียนว่าอะไร
อยู่ไปด้วยกันจนแก่เลยนะคะโอ้ย
อุ้ ย
คืออุ้ยจะร้องไห้ไหมเนี่ย